Baby, I just wanna love who you really are.
โอเคครับกลับมาครั้งนี้ผมอยู่ในเพจของ Line Ranger เอฟ ซี นะครับนะ ผมจะมาแจ้งครับเรื่องตัวละครตัวใหม่ในเดือน เดือนอะไรนะเดือนเมษายนนะฮะนี่ สรุปเดือน สรุปอีเวนต์เดือนเมษายนสองพันสิบเจ็ดนะครับผมหนึ่งจะมี New Ranger เข้ามานะคือเจสสิก้า มหาปูโรโลหิน แล้วก็มูลอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะฮะเจ็ดดาวแปดดาวและแปดดาว ultra และอันที่สองคือ Line Ranger X Lego Batman The Movie นะฮะพบกับ Ranger Limited ใหม่สุดโหด Batman คาดว่ามี Ranger พิเศษตัวเดียว พร้อมกับ ด่านพิเศษโจ๊กเกอร์แจกฟรีแบ็กแมนในด่านพิเศษ ระยะเวลาโคราโบ โคโลราโบปะโคราโบเฉยนะฮะ วันจันทร์ของเดือนเมษายนวันที่สิบ สองพันสิบเจ็ด ถึงวันอังคาร เดือนหน้าอะไรเมษาแล้วก็อะไรผมไม่รู้ฮะ ของเดือนที่มีเอ่อเดือนมีเก้านะครับผม เดี๋ยวพากิจกรรมดีๆจาก เกม Line Ranger กันนะครับ นะฮะ ข้อมูลอ้างอิงจาก Line Official ไต้หวันนะครับผม แล้วก็ Line Official เจ แปน นี่ รูปตามนี้เลยนะฮะ ถ้าใครอยากเห็นรูปชัดๆผมจะขึ้นให้นะครับผม แล้วก็รูปนี้อีกครับ ชัดเจนแล้วนะฮะว่ามันจะมีอยู่สองอีเวนต์นะ นี่คืออีเวนต์แรก เจสสิก้า มหาโปโรนิน กับมดวินศักดิ์สิทธิ์มาแค่หนึ่งถึงสิบนะฮะสิบวันในอีเวนต์มันอะที่เหลือก็อีเวนต์ เลโก้แบ็กแมนฮะ เราก็ไปเก็บตามด่าน stage พิเศษได้นะผม มันจะแจกในสตัดใน stage พิเศษนะ ตัวแบ็กแมนนะ ก็ตามนี้แหละ นะ ด่านนี้มีโจ๊กเกอร์เป็นบอสนะฮะ ใน stage พิเศษ ก็โอเค ตามนี้ผมมาแจ้งข่าวเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าฮะ ฝากกดถูกใจเพจนี้ด้วยนะ Line Ranger เอฟ ซี ครับ ไว้แจ้งข่าวสาร Line Ranger นะ ก็บายผมเจอคลิปหน้าฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม